สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านค่ะ วันนี้แม่บ้านยุทีจะ มาในคลิปของวิธีแก้ปัญหาเรื่อง เจ้ามดตัวน้อยนี่ค่ะ มดตัวน้อยนี่ไปทำอะไร เรามาดูกันค่ะ แม่บ้านยุทีมีวัสดุอุปกรณ์ที่จะใช้ในการประดิษฐ์ในการทำวันนี้นะคะ นี่คือขวดน้ำเปล่าน้ำดื่มเก่านะคะ เราใช้ไปแล้วมันสภาพมัน เราไม่ต้องไปกรอกหลายๆรอบก็เอามาใช้มาทำได้ค่ะ ขวดขนาดใหญ่บรรจุน้ำได้ 1,300 มิลลิลิตรนะคะ เราก็มาจัดการตัดเอาประมาณครึ่งขวดหรือส่วนที่มันเป็น แนวที่เราสามารถที่จะตัดได้ง่ายใช้มีดที่คมๆหน่อยนะคะ ตัดออกแบบนี้ก่อน เราจะเอามาทำ มาประดิษฐ์ทำ ที่แขวนกระติบข้าวเหนียวค่ะ ที่บ้านมีปัญหาเรื่องนี้ บ้านใครมีปัญหาแบบนี้ก็ลองทำแบบแม่บ้านอีกทีดูค่ะ พอเราใช้มีด กรีดออกนะคะ มันไม่ค่อยเรียบปากไม่ค่อยเรียบแล้วก็ใช้กรรไกรตัด กรีดออกให้ปากเรียบดีค่ะ เพราะเวลาเรา นำไปใช้งานถ้าปากไม่เรียบอาจจะบาดมือได้ค่ะ ใช้กรรไกรเล็มออกทีละนิด คลิปนี้แม่บ้านทีเคย ชมจากช่องของเพื่อนนะคะ เคยทำมานานและตอนนี้เพื่อนที่ทำช่องในแนวนี้ที่ทำเป็นตัวอย่าง เป็น ได้ไปทำเป็นเกี่ยวกับแนวของ บอกเกี่ยวกับตัวเลขแล้วค่ะแม่บ้านทีก็เลยนำมาแบ่งปัน คือได้ลองทำใช้เองแล้วเป็นเวลา 3-4 ปีแล้วค่ะแล้วได้ผลจริง คือถ้าเป็นกระติบข้าวเหนียวหรือว่าเป็นของที่เราซื้อมาแบบไม่ต้องแช่ตู้เย็นก็คือสามารถเอาแขวนไว้ได้เลยโดยที่ไม่มีมดมารบกวนค่ะ พอเรา ทำเสร็จแบบนี้เราก็ฉีกฉลากออกนะคะ จะได้ดูง่ายๆทำให้ใสดูสวยดีด้วยค่ะ เสร็จแล้วก็ เรามาเอาเฉพาะส่วนฝาตรงนี้ออกมาก่อนนะคะ เปิดส่วนฝาออกมาตรงนี้ แล้วทำยังไงต่อดูค่ะ ชม ให้ละเอียดเลยนะคะ ให้เล็ง จะเอาเป็นปากกามาจุดมาร์กไว้ก็ได้ค่ะ แล้วก็จุดเทียนเอาไว้ เพื่อเป็นเปลวไฟสำหรับ เอาไว้ลนที่เจาะค่ะ ที่เจาะที่แม่บ้านที่ใช้วันนี้ก็ใช้เป็นที่ขันสกรูค่ะ ที่ขันน็อตที่มีขนาด พอดี เท่าๆกับวงของ ไม้แขวนเสื้อค่ะถ้าใหญ่ไปก็ไม่ได้ ก็ถ้าเป็นมีตะปูก็ใช้ตะปูก็ได้ค่ะถ้าเป็นตะปูต้องใช้ด้านส่วนที่เราจับต้องมีผ้าด้วยนะคะกันมันร้อน เสร็จแล้วก็เอามาเจาะค่ะเอาความร้อนเจาะลงไปใน ฝาขวดน้ำเลยค่ะอันนี้ความร้อนจะช่วยทำให้ฝาทะลุนี้เลยค่ะ เจาะเป็นรูกลมๆเพราะว่าเราจะใช้ ส่วนที่เป็นไม้แขวนตรงนี้นะคะเราเอาไม้แขวนมาเป็น ก่อนที่เป็นเครื่องประดิษฐ์วันนี้ค่ะ ดึงออกมาคลายออกมาแบบนี้ค่ะแล้วก็ค่อยมาดัดให้ตรงนะคะ เสร็จแล้วก็นำไม้แขวนลอง สอดเข้าไปค่ะสอดเข้าไปได้ก็ถือว่ารูที่เราเจาะพอดีแต่ว่าแม่ยุทีดูแล้วเหมือนรูจะใหญ่ไป ถ้ารูใหญ่ไปเวลาเราเติมน้ำเข้าไปในขวดนี้ก็จะทำให้น้ำไหลออกมาได้ แล้วก็จะเปลี่ยนฝาดูค่ะแต่อันนี้จะให้ดูขั้นตอนการทำค่ะพอเราได้เป็นฝาที่เราเจาะแบบนี้แล้วนะคะเราก็เอามา ปิดคืนไปใน ตรงคอขวดแบบนี้ค่ะแล้วก็นำ ไม้แขวนที่เราเตรียมเอาไว้ เจาะ ทะลุผ่านฝาออกไปข้างนอกค่ะ เพื่อเลยจะเอาส่วนปลายอีกด้านหนึ่งนี้ไว้เป็นตะขอ เอาไว้สำหรับแขวน มาบ้านยุทีได้เปลี่ยนฝาเป็นอีกอันนะคะอัน ที่ทำตอนแรกนั้นรูใหญ่ไปฝาเปลี่ยนเป็นสีเขียวเข้มแล้ว เพื่อที่จะ ป้องกันไม่ให้น้ำมันหยดนะคะ แต่ก็ ให้สามารถที่จะ แทง ไม้แขวนเสื้อให้มันทะลุผ่านออกไป ดึงอีกด้านออกไปได้แบบนี้ได้ค่ะ ทำแบบนี้นะคะดึงออกมาเสร็จแล้วก็ค่อยมาพับ ส่วนปลายส่วนนี้นะคะ พับขึ้นไปให้มันเป็น ลักษณะงอๆเพื่อที่จะเอาไว้แขวนสิ่งของไว้แขวนกระติบข้าวเหนียวค่ะ แบบนี้เลยค่ะ พอได้แบบนี้แล้วเราค่อยมาจัดการ ทำที่สำหรับล็อก ไม่ให้ไหลลงมาข้างล่างนะคะเพราะถ้า ไม่หาเทปมาพัน ล็อกเอาไว้แบบนี้ เวลาเรา ใส่น้ำเข้าไปแล้วน้ำหนักของน้ำก็จะทำให้ รูดไหลลงมาด้านล่าง ใช้เป็นเทปพันสายไฟแบบนี้หรือว่าจะใช้วิธีล็อกอย่างอื่นก็ได้ค่ะแต่ถ้าเทปพันสายไฟก็จะง่าย พันได้หลายชั้นหน่อยให้มีความหนามากกว่ารูของฝาขวดนะคะจะได้กันไม่ได้ค่ะ นี่ก็ถือว่าล็อกอยู่แล้วค่ะ ต่อไปก็ เราจะมาจัดการเอา ปิดรูนะคะ ปิดรูด้านใน คือถ้าถามว่าน้ำเนี่ยอะไรก็ปิดไม่อยู่หรอกน้ำทะลุออกไปแน่นอนค่ะ แต่ว่ามันก็ช่วยกันได้ในระดับหนึ่งนะคะ ก็จะ จัดการเอาเทป ที่เป็นเทปพันสายไฟนี่นะคะ ทำให้เจาะให้เป็นรูพอที่จะให้เสียบทะลุลงไป ส่วนที่เป็นฝาเพื่อที่ไปแปะปิดเอาไว้ค่ะ คือเราทำเอาไว้แบบนี้ พอเราเติมน้ำลงไปนะคะ เราเติมน้ำเติมมีเกลือมีอะไรลงไปมันก็จะไปเกาะติด กันรู คือรูที่ทำมันก็จะมีขนาดเล็กลง น้ำก็จะไม่หยุด แต่ถ้าเราปล่อยโล่งๆว่างๆธรรมดามันมีโอกาสที่จะไหลลงไป แม่บ้านยุทีได้ทำอีกชั้นนะคะ ใช้เป็นขวดน้ำเหมือนกันแต่เป็นขนาดเล็ก ขวดขนาดเล็กที่ความจุ 600 ซีซีนะคะ ที่เป็นขวดที่เราซื้อ มาดื่มขวดละ10 บาทนี่นะคะ ทำเหมือนกันเลย เจาะรู แต่ว่าให้ระยะห่างสัก ไม่ให้ติดกันมากนะคะ ทำไมถึงต้องทำสองชั้น ทำสองชั้นมีความมั่นใจมากกว่าค่ะ น้ำก็ไม่หมดไว ถ้าน้ำด้านบนหมด น้ำด้านล่างก็ยังมีอยู่ มันจะกันได้เวลาเราลืมๆเผลอๆไปไม่ได้เติมน้ำ แม่บ้านจีก็จะทำเอาไว้แบบนี้ ตามที่ดูช่องของเพื่อนนะคะ ได้บอกไปทำแค่ชั้นเดียวค่ะ แต่แม่บางทีทำเป็น2ชั้น เป็นขวดน้ำขวดเล็กเพิ่มเติมมาอีกค่ะ แล้วก็ใช้ เทปพันสายไฟ พัน ให้มันมีความหนาเพื่อที่จะกัน ฝาขวดนั้นไหลรูดลงมาข้างล่างเหมือนกันค่ะ นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ได้แล้ว อันนี้เป็นอันเก่านะคะแม่บ้านที่ใช้มา3 ปี ตั้งแต่ทำ YouTube มาประมาณ3 ปี 2-3 ปีได้ อันนี้เป็นครัวที่ทำน้ำพริก ครัวคนจน ก็จะมีประมาณนี้ ได้ที่แขวนกระติบข้าวเหนียวที่ใช้ได้มายาวนาน จนกระติบพังแล้วพังอีกนะคะ ไอ้ตัวที่ใช้เนี่ยยังใช้ได้ ดีอยู่เลยไม้แขวนก็ไม่มีปัญหาค่ะ อันนี้เป็นอันใหม่นะคะ อันที่ทำไว้ใช้ทำเองไม่ค่อยสวย แต่อันนี้ทำให้เพื่อนๆดูก็จะดูดีหน่อยค่ะ เสร็จแล้วเราก็ มา เติมน้ำเปล่าลงไป เป็นน้ำประปาก็ได้นะคะ ใส่ลงไป ทั้งสองชั้น แต่เวลาเรา เติมน้ำลงไปเนี่ย มันจะมีส่วนที่มัน มีน้ำหนัก แล้วก็มันก็จะไปติด กับตรงส่วนแกนที่เป็น สาย ที่เราแขวนนะคะ ก็หาอะไรจะเป็นหินใส่ลงไปข้างล่างก็ได้นะล้างให้สะอาดเพื่อจะล็อกให้ แกนของไม้แขวนนั้นอยู่ตรงกลาง จะได้ไม่ไปแตะขอบ ถ้าแตะขอบมดก็ลงมาได้เหมือนเดิม ทำให้อยู่ตรงกลาง อันนี้แม่บ้านยุทีใช้เป็น ขวดที่ตัดนั่นนะคะ ส่วนที่เหลือตัดใส่ลงไปก็เลยเป็นใสๆมอง เห็นเป็นใสๆเหมือนกันเสร็จแล้วก็นำเกลือแกงค่ะ ใส่ลงไป 2-3 ช้อนโต๊ะ เกลือแกงนี่ก็จะช่วย ทั้งไปอุดรูนะคะ พอ แห้งลงไปข้างล่างก็จะกลายเป็นตะกรัน ปิดรูที่จะหยดออกไปข้างล่างค่ะ ก็เป็นทั้งตัวช่วยกันมด แล้วก็เป็นตัวช่วยทำให้น้ำไม่หยดลงไปข้างล่างนะคะ เป็นเคล็ดลับง่ายๆของงานแม่บ้านอีกอย่างหนึ่งเป็นงานประดิษฐ์นะคะ แม่บ้านยุคทีก็ทำมาจากช่องเพื่อนแล้วก็มาทำฝากแบ่งปันเพื่อนๆอีกทีหนึ่งถ้า บางคนอาจจะไม่เคยเห็นในช่องของเพื่อนเพราะว่าตอนนี้ได้เปลี่ยนเป็นอีกแนวใหม่แล้ว ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ เครื่องประดิษฐ์ที่ประดิษฐ์เอาไว้แขวน กับข้าวไว้แขวนกระติบข้าวเหนียว น่าทำน่าใช้ น่าเอาลองไปทำดูก็ ช่วยแชร์ช่วยกดติดตามสำหรับท่านที่ยังไม่ติดตามช่องนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ช่องแม่บ้านอีกทีในการที่จะทำคลิปใหม่ๆมาแบ่งปันกันค่ะ งานช่องของแม่บ้านอีกทีก็มีประมาณนี้ ขอบคุณทุกการติดตามชมนะคะ ขอให้เพื่อนทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรง เจอกันใหม่ ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ